เลยอ่ะ ป้ายไฟใหญ่มากเลยอะ ขอบคุณนะครับที่ทำให้พวกเรานะครับ ขอบคุณมากๆจริงๆครับ มาฮุกสุดท้ายแล้ว บอกว่าอยากฟังตั้งนานเนี่ย
อย่าเลยอย่าทำให้ความรักของเราต่างกัน ทั้งทั้งที่มันไม่เคยต่างกัน ก็เหมือนกันรักของเธอรักของฉันหรือรักใครๆอย่าทำให้ความรักต้องมีเงื่อนไข แค่ได้รักกันเพียงแค่รักได้ไหม เหตุผลอะไรแค่ไหนช่วยทิ้งมันไปได้ไหมแค่มองว่าเรารักกัน ก็เพียงเท่านั้นพอ
อยากร้องด้วยอยากร้องด้วย แค่มองว่าเรารักกัน
ก็พอ
สวัสดีทุกคนครับ
ว้า
สวัสดีทุกคนครับ
วสวัสดี
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กินน้ำก่อนไหม
เอาตรงนี้ได้ใช่ไหมขอบคุณครับ
สวัสดีทุกคนอีกครั้ง